บ่ได้อาการหนักขนาดนั้นจ้ะ
งวดนี้น้องบอกไป
บ่จ้ะเพิ่งมาหาปู
อืม
ติดฝนแม่ค่ะ
ส่วนมากคันน้องมามาหาปูนี่น้องจังสิบอกแม่นบ่ค่ะ
เลนแกสิเลนของแกไปนั่นล่ะ
เราก็จะเว้าเอง
จ้ะ
อืม
ท่านถามเพิ่นสิบ่บอกดอก ต้องให้เพิ่นเว้าเอง
มีหมูมีตาแกนหรือแกสี
เว้าเล่นไปเล่นมาสิเว้าหุ่นมาเลยเลขศูนย์เก้าเจ้าหันแม่นายแม่นายเลขศูนย์เก้านะ
งวดศูนย์เก้าอยู่บ้านเล่นกับแม่เพิ่นว่ามามีนั่นศูนย์เก้าเพิ่นว่าศูนย์เก้ายังเพิ่นท่านแม่ก็ได้บ่ได้สนใจน้ำเพิ่นออกมาศูนย์เก้าอีหลี
แม่ซื้อบ่ล่ะ
บ่บ่ได้สนใจ
เป็นยังไงท่านเดี๋ยวนำ
จ้ะ
งวดนี้บักลาเห็นไปลูก เห็นเห็นเด็กไป
มันได้ไปหามือนี้
แม่นจ้ะมามาก็มีแต่อยู่เล่นน้ำปูอยู่หม่องนี้
ผู้นี่บอกผู้ใส่เสื้อสีส้มนี่บอกน้องหยังก็ลูกครับ ผม น้องอะไรครับ
สังเกตมันอย่างแลนไป
เว้าไทยวะนี่
<laughs>
เอ้าเว้าอีสานก็ได้บ่ลูก
อีสาน
สวัสดีครับ
เป็นไปจ้ะ
เก่งจ้ะ
โอ้ย
จะเว้าเอา
ตัวไหนครับหวยจะออกตัวไหนเนาะ
ไปหาปูบ่ลูก
กระดาษให้เพิ่นเขียนเล่นนะเป็นหยังนะแต่เพิ่นเขียนให้ได้เนาะ
นี่นะนี่นะ
เพิ่นสิไปไหว้ปูบ่
แกว่าสิแล่นไปหันแล่นไปแล้ว
คนเดียวแล้ว
เพิ่นยางเพิ่นแล่นไปแล้วจ้า
แล่นไปแล้วบัดนี้หมู่ผู้ใหญ่พากินเขาวอยู่ก็เลยกลับขึ้นมา
อ้ายกันไปหากัน
ไปหาปู่ไหมลูก ไปหาปู่ไหม ไปไหมลูก น้องน้องจะไปหาปู่ไหมน้องสิไปสิไปหาปู่บ่ครับ
ไปคุณบ่ไปหาปูคุณบ่ไปคุณบ่
ไปบ่ให้อ้ายพาไปบ่ให้อ้ายพาไปหาปู่
เว้าเล่า
คุณมาละคุณมุ่งคุณ
เว้าเล่าก็ได้ว่าซั่น
เลี้ยวหาแต่ปู
เขียนเอาปากกามาแล้วเขียนโหลดแม่ละปูกับบ่มานั่งน้ำหลาน
ปูญี่ปุ่นยุคสาร
เขาหันไปเขาไปเบิ่งแม่นเป็น
ให้ปู่พาไป
น้องอะไรครับ
ไม่อมลูกบ่อมบ่อมซื้อหยัง
แจ็คกี้ อ๋อน้องนี่คือน้องแจ็คกี้นะคะท่านผู้ชม ชื่อน้องแจ็คกี้
เขียนบ่ทันได้เป็นอยู่ดิ
ละแห่งดี
เอาลูกอะแจ็คกี้เขียนดู
เขียนเลขสิลูกเขียนเป็นไหม
น้องยิ้มวะยิ้มพ่อมาสั่น
เขียนสิลูก
หักกล้องลงให้นะพ่อใหญ่
หักกล่องเด้อพ่อใหญ่เอ้ยบ่เห็นได้
พี่มองนี่มองนี่มองนี่
เห็นไหมเหรอ
มากว้างๆเออ
เห็นตัวใหญ่ๆลูกเห็นตัวใหญ่
เอาเขียนจับนี่แม่ลูกอ่ะเอาเขียนเลยเขียนหยังก็เขียน
เขียนหยังก็เขียนรถขีดรถลูก
ว่ามันนั่นเป็นใครเป็นนั่นแน่แต่มาผูกแขนผูกหยัง
เอาตัวใหญ่ๆเขียนใหญ่
ได้ลูกแจ็คกี้
ตัวน้อยยังละบัดนี้
ตัวด้อยแต่น้อ
เอาอีกเอาอีก
ๆเอาเขียนไหมเขียนไหม
เหล็กตัวไง
เขียนตัวใหญ่
กำลังเขินอยู่พี่น้อง
เลขสามเลขเจ็ดนี่ล่ะ
เนาะเลขหยังพี่
เอาขึ้นเจ็ดหัวแตก
ๆสามศูนย์สามหนึ่งเอา
ศูนย์แปดเนี่ย
เอาเขียนไหมลูก
เอาไหมเอาไหม
เขียนใหม่เขียนใหม่
แต่ว่าศูนย์สามอันดับแรกมันว่าศูนย์สามกับศูนย์แปด
เขียนไหมแล้วลูกคนเก่ง เอาตัวใหญ่ๆเลย
โอ้คือหมูคักแท้เนาะ
อยากอายคนหลายปวด
บักลาอย่าซองน้ำนองดก
เบิ่งบักลาจะซองหัวบังลูก
โอ้
สามเจ็ด
ปริศนา
ตัวใด
สามเจ็ดสามศูนย์เจ็ดพี่น้อง
สามศูนย์
จุดพร้อมเด้
ศูนย์ขึ้นก่อน
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดสามศูนย์เจ็ด
เอาสู้ไว้นะเจ้าสู้ไว้
โอ้เลขเจ็ดก็เป็นตัวเลข
ตัวน้อยๆติดๆนี่คือหยังเบิ่งให้แน่พี่น้องเอ้ย
เจ็ดเนาะ เอาเบิ่งเอาสามบอกโอ้เลขสาม
หันมาทางพี่แน่แน่จ้า
ศูนย์สามเจ็ด
เอาตัวใดลูกเขียนตัว
หันมาทางนี้น้ำแน่เด้อ
เนาะเป็นตัวเลขอีหลีเลยเนาะ
อืมเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เขียนเลขว่าท่านเป็นแมนบ่ค่ะ ท่านไปโรงเรียนไป
ไปโรงเรียนอบต
มันคือสามตัวแล้วเนาะ
เลี้ยวไปไกลๆจะเป็นสามเป็นสามใจเหีดนี่แหล้วเพราะว่าตั้งแต่ว่าเป็นสามข้างบนก็เป็นเจ็ดใจเหีดนี่แหล้ว
อืม
สามศูนย์เจ็ด
แล้วเนาะหลานเนาะ
เจ็ดกับสามสามเลยพี่น้อง
น้องเสือสีส้มน่ะเขียนให้เด้อนี่จ้ะโอ้ยก็เลขเจ็ดนั่นแล้วนั่น
เลขเจ็ดกับเลขสาม
เจ้าพี่หัน
นี่มันเจ็ด
หันมาทางนี้จังหน่อยนะจ้าขออนุญาตเด้อพี่น้องค่ะ อ่าอันนี้เด้อพี่น้องค่ะนี่เด้อนี่เด้ออ่าเบิ่งชัดๆอ่าเขียนให้ใหม่เหรอ
อืมน้องจะเขียนให้ใหม่
เอาติดติดๆกันนะลูกนะ อย่าให้เอาติดติดๆกันเลยลูก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวผึ่งซองเด้อลูกเด้อบักลาอย่าเฝ้าซองเด้อมันสิบังกล้องอ๋อ
อืมอืม
คิดตัวได้คิดตัวได้
เอาเลยลูกว่าต้องอายลูก เอาเลย
ขีดไปอีกเขียนไปจังได
ใจไปยังไดขีดไปยังสั่นลูก ขีดไปเลย
พี่น้องยังเป็นสามเจ็ดคือเก่าบ่คือเป็นสามศูนย์เจ็ดบ่
ศูนย์เจ็ด
โอ้ยศูนย์เจ็ดบาทนี่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดคือเก่าสามโตพี่น้อง
ศูนย์เจ็ดน่ะไป
แม่นเด็กยัง
สามศูนย์เจ็ด
มันสามเลยนะสามงามกระดอก
สามศูนย์เจ็ด
ข้างล่างตัวน้อยนั่นสาม
สามบักงามเลย
สามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
หันมาทางนี้จังหน่อยนะพี่แป๊บหนึ่งอ่ะ
เอาได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องถือว่าได้แล้วเด้อพี่น้อง
ห นึ่งสอง สามพี่น้องถ่ายไว้ถ่ายไว้พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
แล้ว
อาจจะเป็นแนวทาง
แคปหน้าจอนะคะ อาจจะเป็นสามศูนย์เจ็ดถ้าเลขสามมาสัตว์แท้
มาหาน้ำนะ
คือเขียนเลขสามสัตว์แท้พี่น้อง
เอานิ่งๆหน้าเจ้า
ค่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยครับ เอาไว้แต่เบิ้งเป็นปริศนานะครับบ่ปริศนากับตีซะเลยนะครับสามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
เล็กหน่อยว่าท่านได้หนังสือเนาะ
ครับ
เขียนได้ซ้ำนี่ก็
แต่ตัว
เอาคือเก่งแต่คือเขียนได้เนาะ
สามเนาะ
ศูนย์สามครับเออสามสามคักๆตัวนั้น
สามแล้วก็ศูนย์เจ็ด
เราคือเก่งแต่เราเขียนได้ไหมเด็กหน่อยสำนีปกติเขาเจ้าบ่เขียนเด้
เขียนแล้วบัดนี้
แน่
พา
อย่าเขียน
ไปหาปูบ่ลูกพาไปหาปูบ่ลูกปูอยู่ไส
เขียนให้ เขียนให้บ่ลูก
นะพี่น้องก็เป็นแนวทางเนาะพี่
ขอขอเบิ้งนะจ้ะนี่นะคะ
น้องเนาะ
จะเป็นเลขมันเลขนี่นะคะ ที่น้องเขียนให้ที่แรกเนาะมันจะเป็นเลขสามแล้วก็น้องมาเขียนให้อีกเจ็ดแล้วก็
ไปไปส่องไปส่องตัวเลขให้ตาหน่อยไป
ศูนย์เนาะ
เอ้ยเพิ่นพาไปหาปู่
ไปส่องตัวเลขหน่อยปู่
ว่าเพิ่นเว้าออกมาเนาะ
คุณแม่คุณแม่ปูอยู่คุณแม่
เพราะว่าคุณเทียเพิ่นเว้าออกมาเป็นตัวเลขเลย
วันนี้เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะเนาะอืมเลขหยังละมนตการ
คันตามมานั่งก็สิว่าเป็นสาม
สามจุดละผัดมีสามเนาะแต่ว่าคันตีนี่แอดมินตีเป็นสามศูนย์เจ็ดคือกันเนาะค่ะเนาะสามศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นเพียงตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะใช้สติ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เป็นเอ่อตัวเลขนะคะที่น้องแจ็คกี้นะคะได้เขียนให้นะคะ น้องยังเขียนไม่ได้นะคะ แต่ว่าน้องก็ใช้ปากกาขีดเขียนไปนะคะ ก็ถ้าท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ว่าเป็นตัวไหนนะคะ ปกติน้องจะบอกเป็นตัวเลยนะคะอ่ะก็ลองพิจารณาไว้เนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ
เจอไหน
เออรู้แล้วอาจจะมา
อยู่ซื่อๆเพิ่นก็ว่า
อยู่ซื่อๆค่ะ
เลยมาครับ
ตัวไหนก็ลูกว่าให้พอฟังอีกนั่นละ
ตัวไหนลูก
ศูนย์ห้าแปด
ตั้งกล้องแทบไม่ทันอยู่ซื่อๆผมได้ศูนย์ห้าแปด
อยู่ซื่อๆก็บอกว่าศูนย์ห้าแปดนะคะท่านผู้ชม
ข่อยหลายข่อยได้ทุกช็อตเลยเห็นบ้างเออเออเอาเอาข่อยจับกล้องแล้วให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาทั้งแม่ทั้งลูก
น้องอะไรนะน้องเอ็ดดี้เหรอครับ น้องเท็ดดี้
เท็ดดี้น้องเท็ดดี้
เท็ดดี้
น้องเท็ดดี้
ศูนย์ห้าแปด
ผมได้ศูนย์ห้าแปดผมว่าต้องใครอยากได้ช็อตเด็ดต้องเบิ่งน้ำของหน้าเฮห้า
เออ
ไม่
มีใครบอกหนูไหมลูก ฮะ ได้มาจากไหนล่ะลูก ใครบอก มีคนมาบอกไหมครับ ฮะ
ชอบเองเหรอลูก
จำไม่ได้
ฮะจำไม่ได้ว่ามีคนมาบอก
จำไม่ได้
แต่รู้ว่าเป็นตัวนี้เหรอครับ ศูนย์ห้าแปด
น้อยแม่น
นะครับอืมอ่ะพี่น้องก็
ศูนย์
เป็นตัวเลขของน้องเท็ดดี้นะคะท่านผู้ชม
คนที่หนึ่งได้
ศูนย์เจ็ดสามบ่ศูนย์สามเจ็ดบ่
สามศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้อ
จ้า
หนึ่งเขียนให้สามศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็คนที่สองนะครับ
นี่เนาะ
น้องอะไร
แปลให้หมดเลย
แปลให้เรียบร้อยเนาะพี่เนาะ
ครับ เขียนวันที่ให้ด้วยนะครับ
เขียนวันที่หน่อยค่ะเอาพี่น้องเป็นแนวทางเด้อผู้ใดเข้ามากกันนะคะ
มันขึ้นมันลงมันเลยบอก
ค่ะเอาให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
ใช่เที่ยงบ่ผู้ให้มันลุ่มเด้อ
<laughs>
คิดแม่แล้วมากระซิบแม่แล้ว
จ้ามามากับสะกิดมามีเท็ดดี้ได้แล้วเพิ่นว่าแต่อีหยังแม่วางสิเนาะแต่เห็นศูนย์หาแปดเอาเท็ดดี้ก็บอกเพิ่นน่ะลูกก็เลยวางเว้าดังๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เลยห้องขึ้นนั่นล่ะยังได้ยินนั่นน่ะ
มามีหวัดดี
จ้ามามี
มาแบบบ่ตั้ง
เท็ดดี้ได้แล้ว ตัวยังก็ลูก
ทางแม่เจ้
จำได้บ่ตัวได้ละ
ศูนย์ห้าแปด
ถืออีหลีในแม่เนาะออกอีหลีในแม่บาทนี่
ออกคักๆตัวเด็กฝรั่งน้อย
ฝรั่งน้อยสิดังคักบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยคอยสิได้ไปเฮียนเจ้าดูดูๆบาทนี่เฮ้ยเจ้าสิมานี่ดูดู
มานี่แล้ว
ๆว่า
ค่ะ
บ่มีแห้งมามได้ก็มาโลด
โอ้มาหาปูบ่ค่ะ
มาประจำมื้อก่อนนี่ก็มาได้พ่อเที่ยงฮอนนะเที่ยงฮอนก็พาแวะมาหาปัวแม่บ้านก็ไปกินยาพาราซื่อๆก็เศร้าเลย
กำลังหน่อยบอกเลขพี่น้องสามตัวตรงๆเนาะค่ะเนาะอ้าวพี่น้องเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
อ่าโอเคเนาะโอเคเนาะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับ
น้องเท็ดดี้กับน้องแจ็คกี้
น้องเท็ดดี้กับน้องแจ็คกี้
แท็กกี้
น้องแจ็คกี้เนี่ยคุณแม่เพิ่นเขียนเนี่ยคุณแม่คิดว่าเป็นตัวใดจ้ะน้องแจ็ค
เห็นแต่ตัวเจ็ดตัวใหญ่หันแล้ว
กี้เนี่ยไหม อ๋อ
ตัวน้อยเบิ่งบ่ออก
คุณแม่เห็นเป็นตัวเลขเจ็ด
เห็นแต่ตัวที่เพิ่นเขียนที่ใหญ่ๆ
แต่ว่าเลข สามงาม
ตัว
อ๋อ
เลขสาม
เลขสามชัดเท่าได้ล่ะค่ะ
ชัด
แต่ว่าเพิ่นเขียนเลขสามนั่นชัดชัดๆเนาะค่ะเนาะ
ที่สุดเลยนะครับเลขเจ็ดก็เอ้า
เดี๋ยวเอาล่องให้ให้คุณแม่เพิ่นเบิ่งอีก
เบิ่งไม่ก็ดู
ให้คุณแม่ลองเบิ่งให้นะจ๊ะตัวที่น้องเขียนให้
โชว์ให้หน่อยเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งบ่ออกแล้ว แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เบิ่งออกอยู่ว่าเป็นเจ็ดนี่
อืม
แต่ว่าตัวนี้เบิ่งบ่เป็น
อืม
อันนี้ศูนย์ใหญ่เอออันนี้เป็นศูนย์
ค่ะ
อันนี้ตัวยัง
น้องเท็ดดี้บอกว่าอะไรนะสามศูนย์ใหญ่ น้องเท็ดดี้เห็นเห็นเบิ้งน่ะน้องเขียนตัวใดน่ะลูก
แปดห้าศูนย์
ถ้าน้องเท็ดดี้เบิ้ง
อันนี้น้องเขียนเป็นตัวใดนี่ลูก
กับศูนย์สามเจ็ดนะคะอายก็น้องบอก
ศูนย์สามศูนย์นะจ๊ะ
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดเป็นมา
ศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดแม่น
นี่ได้อพี่น้อง
น้องก็เห็นคือกัน เท็ดดี้ก็เห็นคือกันเนาะค่ะ
อ๋อน้องเพิ่นเห็นเป็นสี่ตัวก็คือศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ด
แม่น
ค่ะ
แม่นเพิ่นตีเป็นศูนย์เจ็ดน้
อะไรอะไรอะไร
ำศูนย์สามศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้าแปดเลขงามนี่ดิ
อ่ะเป็นแนวทางพี่น้องค่ะ
ศูนย์ห้าแปดเลข
หน่อยเขียนให้กับมักซิมันหมานอยู่เด้อสามตัว
อืม
ศูนย์สามเจ็ดศูนย์ห้าแปดละสันนะคะอ้ายกับน้องเพิ่นเป็นผู้บอกผู้เว้าเนาะ
ศูนย์สามเจ็ดกับศูนย์ห้าแปด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.